ทำไมคนสวิตเซอร์แลนด์ไม่ชอบออมเงินแต่โคตรรวยเลย จริง ๆ แล้วนะครับ คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมี mindset หลัก ๆ สาม ข้อนะครับ ที่แม่งโคตรดีเลยนะครับ ที่พี่จะได้ศึกษามาข้อหนึ่งนะครับ คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะเลือกที่ความคุ้มค่ามากกว่าราคา ความหมายคืออะไรครับ วันนี้เพื่อนๆลองยกตัวอย่างดูนะ ถ้าเกิดคนไทยเนี่ยอาจจะซื้อกรรไกรตัดเล็บใช่ไหมราคาแบบ เจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบ บาท ใช้ได้ไม่กี่ทีก็หายคมแล้ว แต่คนสวิตเซอร์แลนด์จะไม่คิดอย่างนั้นครับ ถ้าเขาจะซื้อกรรไกรตัดเล็บสักด้านหนึ่งเนี่ยฮะเขาจะซื้อราคาเป็นพันเลย แต่ว่าสามารถใช้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไปเลย เห็นไหมครับว่าหนึ่งนะครับคุณจะได้ของที่มีคุณค่าด้วย และเมื่อเทียบระยะเวลาการใช้งานนะครับกับระยะเวลาของเงินเนี่ยโอ้โหพอมันเฉลี่ยเป็นการใช้งานแล้วเนี่ยมันถูกมากๆนะครับนี่คือ mindset ข้อแรกของเขา ข้อสองนะครับคนสวิตเซอร์แลนด์จะปลูกฝังให้ลูกหลานของเขาเนี่ยวางแผนทางด้านการเงินตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประถมเลย คือบ้านเราใช่ไหมฮะเวลาเด็กๆเรียนก็อาจจะเรียนวิชาพละ แต่คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะจะปลูกฝังเลยเด็กเขาประถมเนี่ยนะฮะจะมีการวางแผนในการใช้เงิน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกัน ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการแต่งงานวางแผนการซื้อรถจะมีการ planner เด็กหมดไว้ทุกอย่างเด็ก ๆ ก็จะโดนปลูกฝังนะโดน mapping เข้าไปในสมองว่าเฮ้ยต้องมีการวางแผนทางด้านการใช้เงินนะ ข้อสามนะครับ mindset เนี่ยดีมากๆเลย คือเลือกนะครับที่จะประหยัดเวลามากกว่าประหยัดเงิน หมายความว่าอะไรครับ วันนี้ถ้าเกิดคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่จะสามารถจ่ายเงินมากขึ้น เพื่อจะประหยัดเวลาอะไรบางอย่างได้ คนสวิตเซอร์แลนด์จะยอมจ่ายครับเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนเท่ากัน และไม่สามารถหาเพิ่มได้คือเวลา เวลาเราลดลงไปทุกวันทุกวันทุกวันครับ แต่เงินนะฮะเราสามารถหาเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นนะครับเงินไม่สำคัญเท่ากับเวลา นี่คือ mindset สำคัญมากนะครับ คนสวิตเซอร์แลนด์เลือกเวลามากกว่าเงินครับความรู้ดีๆนะครับ ติดตามพี่ตาไว้นะครับบ๊ายบาย